こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลผิดพลาดไปนิดนึง ผมดูอีเมลผิดพลาดไปเองนะครับ จากคลิปที่แล้วทิ้ง dhc placenta นะครับผมบอกว่าผมจะได้ฉีดไฟเซอร์ใช่ไหมแต่ผมดูอีเมลผิดพลาดนะครับผมได้ฉีดโมเดอร์นานะครับผมไปฉีดเมื่อวานนี้เองนะครับผมหลังจากฉีดเมื่อวานนี้นอนมาแล้ว1คืนจนถึงเช้าวันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ มีแค่เรื่องเดียวที่ผมรู้สึกอยู่ตอนนี้ก็คือ มันมีอาการปวดตึงเฉพาะบริเวณที่ฉีดนะครับผมเลือกที่จะฉีดแขนข้างซ้ายนะ คุณหมอญี่ปุ่นมือนิ่มมากนะครับ แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยตอนฉีดนะ คือ 2 วิเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือรอยฉีดเมื่อวานนี้ ตรงนี้กดๆแล้วก็มีความแข็งๆตึงๆหน่อยๆนะ ตึงๆเฉยๆไม่ได้แข็งนะ ตรงอื่นก็ปกติเลยนะครับผม พอหลังจากเราฉีดแล้วเนี่ยด้วยความที่เคสของผมเป็นเคสที่แบบว่า พิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นโรคประจำตัว ผมเป็นโรคหัวใจ คุณหมอเขาก็เลยเป็นกังวลมากนะครับ แล้วก็มีอาการแพ้ยารุนแรงด้วย เขาก็เลยขอให้ผมเนี่ยหลังจากฉีดเฝ้าดูอาการอยู่ที่ศูนย์ฉีดเนี่ย30 นาทีนะครับสำหรับคนอื่นๆทั่วไปอาจจะดูแค่ 15 นาทีนะ ดูสิผมเป็นโรคหัวใจนะ เป็นโรคประจำตัว แล้วมีอาการแพ้ยารุนแรงนะ ก็คุณหมอเขาก็ยอมที่จะฉีดให้นะครับ แล้วก็ขอให้ดูอาการนานกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะครับ side effect ไม่มีอะไรนะ เป็นไข้เป็นอะไรปวดล้าไม่มีนะครับ ขยับมือได้ปกติเลย ไม่มีปัญหาเลย มีก็แค่ปวดตึงหน่วงๆแค่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ นิดเดียว เดี๋ยวคิดว่า 2-3 วันก็จะดีขึ้นโดยที่ผมไม่ได้กินยาลดอาการปวดด้วยนะ ไม่ได้กินยาแก้ปวดนะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวก็คงมันจะดีขึ้นเองนะ ก็ยังยืนยันนะครับว่ายังอยากให้ทุกคนนะครับได้ทำวัคซีนนะครับผม เพราะว่าถือว่าเวลาเราไปรับเชื้อเนี่ย ผมทำวัคซีนไม่ใช่ว่าผมติดไม่ได้นะ ผมก็ยังรับเชื้อได้ปกติ เพียงแต่ว่าอาการป่วยหลังจากการรับเชื้อมันจะ แบบน้อยลงหรือแทบจะไม่หนักเลยนะ แล้วก็ไม่อันตรายถึงชีวิตด้วยนะครับผม แต่ถ้าไม่ทำวัคซีนเนี่ยไปโดนเชื้อมาไปรับเชื้อมานะ คุณจะมีอาการป่วยหนักนะครับผม แล้วอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะ ฉะนั้นการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมสนับสนุนนะครับ ยังไงลองพิจารณาให้ดีนะครับผมยืนยันต่อคือเรื่องยี่ห้อผมเข้าใจทุกคน ผมอยู่ญี่ปุ่น คนที่อยู่ที่ไทยคุณแม่ผมอยู่ไทยผมเข้าใจเรื่องยี่ห้อนะ แต่ถึงเขาจะเป็นยี่ห้ออันนั้นนะ ถึงจะยี่ห้อไม่ค่อยได้ดีมาก แต่ว่าเขาก็สร้างภูมิได้เกินกว่า 50% นะครับผมก็ยังดีให้มันมีสักนิดให้มันมีภูมิสักนิดหนึ่งในร่างกายของเราก็ถือว่ายังดีเสียกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ไวรัสโคโรนาตอนนี้มันกลายพันธุ์เป็นหลายๆสายพันธุ์ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีการพัฒนาความรุนแรงของเชื้อ แล้วก็พัฒนาเรื่องการติดเข้าสู่ร่างกายได้เร็วได้ไวมากขึ้นนะครับผม ฉะนั้นรับวัคซีนดีกว่านะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าวัคซีนมาคุณรับเลยนะผมเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันให้นะครับ แล้ว เคสโรคประจำตัวด้วยอีกต่างหากแล้วก็แพ้ยารุนแรงด้วยอีกต่างหากนะครับก็รับมาแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยยังสดชื่นสดใสมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ปกติเลยนะเอาล่ะนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ ทิ้งนี่นะครับเขาชื่อว่า dhc นะครับ nameraka นะครับผม nameraka นะครับผมตัวนี้เป็น dhc ที่เขาบอกเลยว่าเป็นสารอาหารบำรุงผิวครบทุกเรื่องจบภายในเม็ดเดียวกันเลยนะครับผมให้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวมาเยอะแน่นๆเลยจ้ะแม่นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าซองเนี่ยเขาบอกอะไรกันบ้างนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc นะครับตัวนี้ nameraka นะครับผม nameraka นะแล้วก็ plus นะครับ plus เขา plus อะไรเหรอเขาให้อะไรมาเพิ่มเติมเขาให้ hatomugi นะครับผม hatomugi ก็คือสารสกัดลูกเดือยที่ช่วยเรื่องของผิวขาวสว่างกระจ่างสดใสแล้วก็นุ่มลื่นนะครับผมตัวนี้นะครับสารสกัดลูกเดือยดีนะให้ผลดีกับผิวมากนะครับแต่นอกจากเรื่องของ hatomugi ที่เขา plus ใส่มาให้เป็นพิเศษแล้วยังมีสารสกัดอื่นๆที่เขาให้มาแน่นๆกันไปเลยนะครับตัวแรกมาดูกันเลยนะครับตรงนี้คอลลาเจนนะครับผมคอลลาเจนนะให้มาเท่าไหร่ให้มา450มิลลิกรัมนะครับเขาช่วยอะไรช่วยให้ความชุ่มชื้นนะครับให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วก็ทำให้ผิวเรายืดหยุ่นนะครับแน่นกระชับกันเลยทีเดียวนะนี่คือคอลลาเจนนะครับผม450มิลลิกรัมเยอะเลยนะต่อไปก็คือ hatomugi เอเกสึนะครับสารสกัดลูกเดือยนะ สารสกัดลูกเดือยให้มาเท่าไหร่สารสกัดลูกเดือยให้มา170มิลลิกรัมนะครับคุณสมบัติก็อย่างที่บอกเลยว่าเขาช่วยให้ผิวนุ่มลื่นนะครับลดอาการหมองคล้ำของผิวนะครับทำให้ผิวนั้นดูขาวสว่างกระจ่างสดใสสุขภาพดีนะครับผมนะครับตัวถัดไปนะครับก็คือ placenta นะครับ placenta นะครับ dhc placenta เพิ่งรีวิวไปทิ้งนะครับ placenta เนี่ยก็คือสารสกัดจากรกนะครับผมตัวนี้เขาให้มาเท่าไหร่นะครับ placenta ให้มา105มิลลิกรัมนะครับเขาช่วยเรื่องอะไรนะครับลดเลือนริ้วรอยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ยังทำให้ผิวกระจ่างสดใสได้อีกเช่นกันนะครับ placenta แล้วถัดไปนะครับตัวนี้เด็ดเลยนะครับตัวนี้เขาชื่อ ไฮยาลูรอนนะครับ hyaluronic acid นั่นเองก็คือไฮยาลูรอนนั่นเองนะครับผมไฮยาเนี่ยให้มาเท่าไหร่ hyaluronic acid นะครับเขาให้มา 45 มิลลิกรัมนะครับตัวนี้เขาช่วยอะไรช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำนะครับแล้วก็เนียนใสสุขภาพดีนะครับผมเห็นไหมว่าผิวของเราเนี่ยถ้าเกิดมีผิวที่สุขภาพดีอิ่มน้ำเนี่ยมันจะเหมือนมีน้ำวาวๆอยู่ใต้ชั้นผิวนะครับผมพลิกหน้าไปทางไหนนี่คือผิวที่สุขภาพดีแต่ถ้าผิวที่สุขภาพไม่ดีคือผิวที่แห้งกร้านไม่มีวาวไม่มีแสงไม่มีความฉ่ำน้ำอยู่ในชั้นผิวนะครับผมตัวนี้ hatomugi ไม่ใช่ hatomugi นะครับตัวอะไรนะตัวไฮยาลูรอนนะครับผมเขามาตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับย้ำอีกทีนะไฮยาลูรอนให้มาถึง45มิลลิกรัมนะครับช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำนะครับแล้วก็เนียนสดใสนะครับดูสุขภาพดีนะครับผม ตัวถัดไปนะครับให้อะไรมาอิลาสตินนะครับผมอิลาสตินเนี่ยให้มาเท่าไหร่ให้มา27มิลลิกรัมนะครับผมช่วยให้ผิวนั้นดูยืดหยุ่นนะครับผิวมีความนุ่มลื่นยืดหยุ่นนะครับ นะครับแต่ไม่หย่อนคล้อยนะยืดหยุ่นได้ดีนะครับทำงานร่วมกับคอลลาเจนนะครับตัวนี้เขาจะเสริมประสิทธิภาพกันได้ดีมากระหว่างอิลาสตินกับคอลลาเจนทำงานร่วมกันและจะทำให้ผิวเรานั้นยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆดูสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะครับลดปัญหาเรื่องของผิวแห้งกร้านนะครับลดปัญหาเรื่องของผิวที่ดูมีริ้วรอยได้ดีด้วยนะครับผมหย่อนคล้อยก็ช่วยนะครับผมอิลาสตินนะ สารสกัดตัวถัดไปนะครับ คอลลาเจนเซราไมด์นะครับคอลลาเจนเซราไมด์คอลลาเจนเซราไมด์เนี่ยให้มาถึง6มิลลิกรัมนะครับช่วยผิวแน่นอิ่มฟูแล้วก็ผิวแข็งแรงนะครับผมเซราไมด์นะครับเป็นปราการผิวนะเป็นการป้องกันการอาการแพ้ของผิวนะครับผมเช่นเราไปแพ้แสงแดดนะครับแพ้ฝุ่นละอองแพ้มลภาวะในอากาศหรือแพ้สกินแคร์ที่อยู่บนหน้าเราเมื่อทาลงไปนะครับตัวนี้จะลดอาการแพ้ตรงนั้นให้น้อยลงมากนะครับเขาเสริมปราการผิวให้ผิวเรานั้นดูแข็งแรงมีอาการแพ้ที่ยากมากขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับก็ชื่อว่าคอลลาเจนเซราไมด์นะครับผมให้มาถึง6มิลลิกรัมนะครับตัวนี้ happy กันไปเลยนะนะครับมีอะไรกันให้มาอีกพิเศษไปกว่านั้นนะครับเขาก็มี สารสกัดที่ชื่อว่าพูลาเลียนะครับพูลาเลียมีลีฟิก้านะครับมีลีฟิก้าก็คือสารสกัดจากกวาวเครือขาวนั่นเองให้มาเท่าไหร่ให้มา9มิลลิกรัมนะครับผมช่วยให้ผิวนั้นเต่งตึงแน่นกระชับนะครับผมยกกระชับผิวนั่นเองนะก็คือทั้งผิวกายเลยนะผิวกายและผิวหน้าด้วยนะครับผมปกติผิวหน้าเราก็ฟ้องอายุประมาณหนึ่งนะครับแต่ผิวคอฟ้องมากกว่าฉะนั้นกวาวเครือขาวตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องของการยกกระชับผิวทำให้ผิวเต่งตึงนั่นเองลดริ้วรอยทำงานร่วมกันด้วยนะครับกับคอลลาเจนเช่นกันนะครับผมอิลาสตินด้วยนะครับผมจบแล้วนะครับสารสกัดในการบำรุงผิวที่แน่นจุกๆเบอร์นี้นะครับผมคุณไม่ต้องไปซื้อหลายๆตัวทานแบบซื้อคอลลาเจนมาทาน1เม็ดซื้อวิตนู่นนี่นั่นมาทาน1เม็ดคุณทุกอย่างมันรวมให้มาในเม็ดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทานและดูหน้าตาของเม็ดกันนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นซองสำหรับการทาน30 วันนะครับทานวันละกี่เม็ดทานวันละ4เม็ดนะครับผมแบ่งทานหลังอาหารนะครับผมทาน2มื้อฉะนั้นผมทานเที่ยงกับเย็นนะผมก็จะทานหลังอาหารเที่ยงนะครับ2เม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็น2เม็ดนั่นเองนะครับผมหน้าตาของเขามันเป็นยังไงเป็นเม็ดหรือเป็นแคปซูลหรือเป็น softgel นะครับ ลุ้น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 ทิ้งเป็นแคปซูลนะครับผมขอแสดงความเสียใจอีกเช่นเคยนะครับกับพี่น้องมุสลิมนะครับก็คือตัวปลอกแคปซูลนะครับเขาทำมาจาก สารสกัดจากหมูและปลานะครับผมฉะนั้นพี่น้องมุสลิมทานไม่ได้เด้อนะตัวนี้นะครับเป็นเม็ดแคปซูลอย่างนี้นะครับมีการสกรีนนะครับ DHC พิมพ์ใหญ่เดี๋ยวผมขึ้น close up ให้ดูนะครับทิ้ง นะครับนี่นะครับ ทานง่ายๆกันเลยนะครับก็วันละ4เม็ดนะครับจะแบ่งทานยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยหลังอาหารนะ คือพอทานมื้อเดียวเราจะทำยังไง ก็ทานไปเลย 4 เม็ดในมื้อเดียวก็ได้นะครับ มื้อไหนก็ได้แล้วแต่คุณจัดการเลย แต่ต้องเป็นหลังอาหารนะครับผม และต้องไม่เกินจำนวนต่อวันนะครับ ต่อวันก็คือ 4 เม็ดนะ น้อยกว่า 4 เม็ดได้ แต่ห้ามเกิน 4 เม็ดเท่านั้นเอง และเขาแนะนำว่าจะทานให้เห็นผลชัดและดีนะครับ ยิ่งต้องทานร่วมกับน้ำอุ่นนะครับผม เอาล่ะนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะครับ ถามทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะตอบให้ฟังทุกคนเลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อกันได้ตามร้านค้าออนไลน์นะครับ ใน Shopee Lazada หรือร้านหิ้วต่างๆนะครับ จัดกันไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเชียร์เพราะว่ามันไม่ต้องไปหาแบบหลายตัวมาทานร่วมกันนะครับ คือคุณทานตัวนี้1นะครับ แล้วก็คุณทานวิตซีสัก1ก็จบแล้วนี่เบาๆเลยนะ คือไอ้ตัวนี้1นี่คุณได้วืบแล้วพวกนี้มันไม่มีวิตามินมาให้เนาะเราก็เติมวิตามินเข้าไปเองนะครับสักตัวหนึ่งวิตามินซีเนี่ยE อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกนั้นเขามีมาให้หมดแล้วครบหมดแล้วนะครับก็ทานไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผมทานมาแล้ว3 อาทิตย์ก็เห็นผลดีเช่นเคยนะครับผมยังไม่เคยมีอาการที่แบบว่าแพ้วิตามินหรืออาหารเสริมจากของ DHC เลยนะ มีแต่ว่าทานแล้วเห็นผลแบบว้าวกับไม่ค่อยเห็นผลนะโอเค วันนี้ต้องจากไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนไซโยนาร่ากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจหน่อยนะ บ๊ายบายไซโยนาร่า